ก่อนที่จะเล่าเรื่องว่าชั้นตามีกี่รูปแบบนะครับ วันนี้จะขอ แสดงรูปของคนไข้ที่รีวิวชั้นตามาให้เราดูว่าหลังทำได้ประมาณสัก 7 เดือนละนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นตาที่จะเข้าที่สนิทดีแล้วนะครับ เวลาที่เราดูชั้นตารูปแบบของชั้นตาเนี่ยเราก็จะดูว่า 1 คือระนาบเป็นยังไงนะครับระนาบเป็นอย่างไรนะเส้นขนานกันไหมเส้นติดต่อถึงกันไหมนะครับแล้วก็ลักษณะของหัวตาเนี่ยเป็นหัวที่ลู่เข้านะครับ ลู่สูงขึ้นหรือเป็นเปิดหัวตานะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคนไข้ที่ส่งมาที่ประมาณ 7 เดือน ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะอันนี้คือก่อนทำนะครับ ก่อนทำเราเห็นลักษณะของชั้นตาที่เล็กๆนะครับ อันนี้เป็นชั้นตาเล็กๆนะครับ แล้วก็หลังจาก ทำชั้นตาแล้วก็จะดูมีชั้นตาที่ดูชัดขึ้นนะครับ ใบหน้านี่จะดูว่าคมขึ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นชั้นตาของชั้นตาเนี่ยที่ สูงด้านในนะครับ ถ้าเรามาดู ลักษณะของชั้นตาก่อนนะครับ เราแบ่งเป็นอันแรกเลยนะครับ อันนี้คือไม่มีชั้นตา มีหนังตาตก อันนี้มีชั้นตา มีหนังตาตกบ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะดูธรรมชาตินะ ส่วนอันที่ 3 จะมีชั้นตาเป็นบางส่วน มีส่วนในหายไป แล้วก็มีส่วนนอกนะครับ คนเอเชียจะพบในแบบนี้เยอะ ก็เพราะว่าชั้นตาจะดูไม่ค่อยแน่นมาก ส่วนอันนี้จะคล้ายๆกับเมื่อกี้ก็คือว่าจะมีส่วนหนึ่งแล้วก็จะหายไปนะครับ ชั้นตาบางคนจะมีลักษณะที่ว่ามีชั้นตาอยู่แหละ แต่ว่ามีหลายชั้นนะฮะ ซึ่งอันนี้เราเจอได้บ่อยนะครับ อันนี้จะเป็นหลังจากที่เราทำละนะวันที่เราทำเนี่ยเราไม่ทำชั้นตาอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือว่าจะมีชั้นตาที่เป็นแบบขนานแล้วก็ลู่เข้ามาชนกันนะครับ แล้วก็ชั้นตาแบบที่ ขนานกันไปตลอดเลย ลักษณะของการเปิดหัวตาด้านในนะครับ หรือเป็นแบบเหมือนสายฝอเลยคือว่ามีสูงโด่งนิดนึงตรงกลางให้มันดูหนาๆนิดนึงนะครับ เราก็ก่อนทำเนี่ยเราก็ดูว่าชั้นตาของเราเนี่ยเหมาะสมกับแบบไหนนะฮะซึ่งถ้าเรามาดูจากเคสที่ส่งมาให้เรารีวิวดูเนี่ยก็จะสังเกตว่าจะมีลักษณะของชั้นตาตรงกลางเนี่ยสูงนิดนึงนะครับอันนี้อาจจะ มีลักษณะของสายฝอนิดนึงนะฮะหรืออย่างลักษณะของชั้นตาที่ทำเมื่อ 7 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ 7 เดือนละก็จะมีลักษณะที่ว่าเห็นไหมครับว่าเส้นขนานต่อกันไปนะครับ ชั้นตาตรงกลางอาจจะดูสูงบ้าง แต่ไม่ถึงกับเป็นสายฝอมากนะครับ ลักษณะของการทำตาแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตาดูหวานขึ้น